พี่น้องเลย เลือกเอา สิเอาก้อนใดแบบใด เห็นไหม ว้ายป้าชอบเลยป้าจึงซื้อนี่ ลูกชายยิ่งชอบเข้าไปใหญ่เลย มา เอานี้ออกก่อน โอ้ย นั่งก็โอยลุกก็โอย เอาก้อนใดหยิบเอา โอ้ยเอาง่า โอ้ยน้องเลย เฉพาะอันนี้ก็ไอ้นั่น9 ยูโรกว่าๆพี่น้อง มามามาจอยกันจอยกัน มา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  <laughs> อะไรเอ่ย กราบสวัสดีเด้อจ้าพี่น้องชาวใต้ชาวฝรั่งชาวสาวบปลาวยมใดของโลกปางพ่อนก็กราบ งามๆสวัสดีจ้า เห็นรอยยิ้มไหมจ้า <laughs> เอาดูเอาง่ายๆนะแต่ละประเทศก็สิ ซื้อบ่คือกันนะจ๊ะเนาะ ทางเยอรมันก็อีกอย่างสเปน สวีเดนนอร์เวย์ อังกฤษ ฮอลแลนด์ เดนมาร์กอีหยังทางนั้นก็สิเอิ้นบ่คือกันพี่น้องแต่แถวยุโรป เชื่อว่ามีแบบนี้ ทุกประเทศนี่ แล้วก็หัวนี่พี่น้องนี่ ดูเอาเด้อพี่น้อง สันบักฮุงแพง หรือว่ามันอยู่ไกลหรือว่ามันขาดมันเกินหรือว่าอันนี้อยากลองเบิงอันนี้ก็ตำแทนได้พี่น้องบางคนเพิ่นมักอันนี้บางคนก็ชอบไอ้นี่บางคนก็มักไอ้นี่ นี่ สามอย่างนี้บ่มีบักฮุง <laughs> ไม่มีบักฮุงด้วยจ้ะ อันนี้เด้อ สรรพคุณได้หลายอย่างพี่น้องเลย อันนี้เด้ออันเอาไปต้มซุปพี่น้องต้มจืดต้มจืดอ่ะต้มจืดคือบ้านเฮาพี่น้องแทนฟัก แทนฟักเอาเด้อ แล้วก็ตำส้มตำ ได้หลายอย่างพี่น้อง ดัดแปลงอยู่นี่มันต้องดัดแปลง อันนี้ก็เป็นอัน เพิ่นเอาไว้โขดพี่น้อง อาหารฝรั่งอ่ะโขดนะ ไปเฮ็ดซุปเฮ็ดหยังเนี่ยพี่น้องแต่ว่าคนไทยเพิ่นมาอยู่นี่จักผู้ใดบอก <laughs> เพิ่นเอามาตำส้มตำก็เลยบอกต่อๆกันไปก็เลยได้พี่น้อง แซ่บอยู่อันนี้แต่ว่าต้องไปแช่น้ำก่อนสันคนบ่มักกินว่ามันกินคล้ายๆนั่นแหละ กินสมุนไพรเนาะกิน จังว่านั่นล่ะบางคนเพิ่นก็บ่มักอันนี้บางคนเพิ่นก็มักอันนี้บางคนเพิ่นก็มัก ปอกเรียบร้อยระหว่าง3อย่าง เห็นไหม ทีนี้มาดู ว่าแต่ละอย่าง จะเป็นเนื้อจังใดพี่น้องมา เสร็จแล้ว ฝานเสร็จแล้วระหว่าง3ยี่ห้อ <laughs> เอาใครว่าอันไหนใกล้เคียงมะละกอที่สุด ใครว่าอันไหนเป็นของอันไหน ก็แตกต่างกันบันไดหรอกพี่น้อง อย่างสี่อย่างมาลองเบิง พี่น้องจ๋า อันไหนสิคือตำบักฮุงป้าว่าร่วมกัน3เมนูนี่โลด <laughs> 3อย่าง มาตำร่วมกันเบิ่งเนาะ ว่ามันจะเป็น รสชาติแนวใด ว้ายพี่น้องฮู้บ่นี่อันใดมาจากอันใดนี่ใช่ มา ทายกันซิมาทายกันซิ อันนี้ของอีหยังจ้า นี่ อันนี้ของลูกอะไรเอ่ย อันนี้ป้าว่าทายถืกเบิด อันนี้ก็สิถืกเบิดเพราะสีมันบอกอยู่แล้ว <laughs> โอ๊ย บ่ต้องมาอีหยังมากมาย อันนี้ก็คือหัวนี่พี่น้อง โหระพีนี่ล่ะนี่ กลิ่นมันแรงอยู่เด้อพี่น้องป้าว่า ไหน รสชาติกรอบ แล้วมันสิฉ่ำน้ำเนี่ย อันนี้ก็คือหัวนี่นะพี่น้องนี่ นี่หัวนี่ก็ เอาชิมเบิ่ง มันก็สิออกหวานทุกอย่างนะพี่น้อง มันเป็น ทุกสิ่งทุกอย่างนะผลไม้มันก็สิมีหวานปน กรอบ จะอาจจะอยาก หยาบนิดนึง จะว่าหยาบก็ไม่ได้แข็ง แข็งพี่น้อง แข็งนิดเดียว นะ หัวนี่ นี่แหละที่คน อยู่ต่างประเทศเพิ่นใส่ตำ แบบว่าบ่มีมะละกอมะละกอแพงพี่น้องนี่ก็สรรหา เข้าด้วยกันว้ายรสชาติไหม ป้าไปแช่น้ำไว้พี่น้อง สุดยอดเลยจ้า โอ้ย มะละกอเรียกน้องแล้วบัดนี้ นะ สิมาซิมให้เบิ่งเสียดายบ่มีอัน ข้าวเหนียวแล้วก็บ่มี ขนมเส้นขนมจีนข้าวปุ้น ปลาทอดกรอบ เอาไว้ตำใส่น้ำพริกแล้วจ้ะเนาะ โรยน้ำตาลไปสักหน่อย ปลาสลิดก็ยังแซ่บอยู่คือเก่า มาชิมให้เบิ่ง ไปทำงานกลับมาบ้านพี่น้องเอ้ยก็มีอยู่ตัวนี้แหละ อยู่ต่างประเทศเนาะ มื้อหนึ่งสิไปใส่ได้มากมายพี่น้องเอ้ย